หมอดูดัง เปิดดวง หนึ่งในบอสหญิง ดิไอคอนกรุ๊ป ตอนนี้น่าห่วงมาก เป็นประเด็นฮือฮาอีกแล้ว เมื่อเพจ Get Fill ไลฟ์ตอนหนึ่ง โดยป้าเปีย เผยถึง อาจารย์ชัญญา หมอดูเปิดไพ่ชื่อดัง ที่เพิ่งมาออกรายการไป โดยได้เปิดไพ่ดูดวงบอสผู้หญิงคนหนึ่งของ ดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งอยู่ในเรือนจำตอนนี้ว่า ไพ่บอกว่าใจแตกสลายมาก อยู่สูงแล้วตกลงมา เหมือนขั้นจะคิดไม่ดี ถึงขั้นจะตัดแฟนตัวเอง ในใจเขาคิดระแวง แฟนจะทิ้งไป มีคนอื่น อีกใจตัวเองก็จะตัดแฟน เพราะแฟนคงรับสภาพตัวเองไม่ได้ เปิดไพ่ออกมาแล้ว อาจารย์ชัญญาเลยบอกว่า ผู้หญิงคนนี้อย่าไปกดดันเขาเยอะ ผู้ชายก็ยังรอด้วยความรัก ยังรออยู่ ป้าเปียยังบอกว่า ตอนนี้เขาได้รับกรรม ด้านสภาพจิตใจไปแล้ว ใจทรุดรับไม่ได้แล้ว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ